ส่วนบรรยากาศที่วัดชนาทิพย์เฉลิมนะคะ พระอารามหลวงอยู่ที่อำเภอเมืองสตูลจังหวัดสตูลค่ะ นายคณิตคงช่วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลได้เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพระครูวิมลธรรมรสนะคะ เจ้าคณะอำเภอเมืองสตูล มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยคณะสงฆ์นะคะ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการแล้วก็พุทธศาสนิกชนชาวสตูลค่ะ มาร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปีกันที่วัดชนาทิพย์เฉลิมนะคะ พระอารามหลวงค่ะ ซึ่งก็อยู่ที่จังหวัดสตูลนะคะ เป็นการรวมตัวกันเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ค่ะ ตลอดจนเป็นแรงจูงใจให้ประชาชนนะคะ ลดละเลิกอบายมุข ส่งเสริมให้ครอบครัวทำกิจกรรมที่เป็นมงคลชีวิตร่วมกันค่ะ
ส่วนที่จังหวัดสงขลาครับนายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้นำพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดสงขลากว่า ห้าร้อย คนร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลทั่วไทยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายชวกิจสุวรรณคีรีนายอำเภอหาดใหญ่พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมสวดมนต์ส่งท้ายปีโดยเขาได้มีการสวดนะครับบทสรรเสริญคุณ บทสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยครับจากนั้นก็ได้มีประธานนะครับลั่นฆ้องชัยจำนวนเก้าครั้งพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาต้อนรับปีใหม่และประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับผู้ที่เข้าร่วมงานครับโดยนอกจากนี้นะครับพุทธศาสนิกชนเองก็ได้มีการเจริญจิตตภาวนานะครับเพื่อที่จะให้เกิดความสุขในสงบความสุขความสงบในจิตใจอีกทั้งยังเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ครับ ส่วนที่วัดตานีนรสโมสรพระอารามหลวงอำเภอเมืองปัตตานีครับนายสนั่นสนธิเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีสวดมนต์ข้ามปีเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพระสิริจริยาลังการรองเจ้าคณะภาค สิบแปด เจ้าอาวาสวัดตานีนรสโมสรพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมากครับ เมื่อประธานเดินทางมาถึงนะครับในพิธีก็ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพุทธศาสนิกชนร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลจากนั้นประธานในพิธีนะครับ พร้อมด้วยวัฒนธรรมจังหวัดผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดร่วมกันตีฆ้องนะครับหรือว่าตีกลองลั่นฆ้องนะครับพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา จากนั้นครับก็ได้มีการถวายไทยธรรมและปัจจัยแด่พระภิกษุสงฆ์ประธานฝ่ายสงฆ์นะครับได้กล่าวสัมโมทนียคาถาพระสงฆ์อนุโมทนาประธานในพิธีกรวดน้ำแล้วก็ผู้เข้าร่วมพิธีนะครับก็รับพรถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีครับ
ที่ศาลาการประเรียนวัดเมืองยะลาพระอารามหลวงอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะนายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานำพุทธศาสนิกชนชาวยะลาข้าราชการแล้วก็ประชาชนทั่วไปพร้อมใจการสวมเสื้อสีขาวนะคะเข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเพื่อความเป็นสิริมงคลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความคึกคักนะคะก่อนที่จะมีการเริ่มพิธีค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้เชิญน้ำพระพุทธมนต์ประธานของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเพื่อใช้ในพิธีสวดมนต์ข้ามปีเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าสู่สถานที่ในการจัดพิธีจากนั้นประธานฝ่ายฆราวาสประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่หน้าโต๊ะหมู่บูชาค่ะจุดเทียนชัยพร้อมด้วยพระ สิริปัญญาคุณนะคะเจ้าอาวาสวัดเมืองยะลาประธานฝ่ายสงฆ์นำเจริญพระพุทธมนต์ค่ะ และเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่นายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาก็ได้กล่าวอวยพรปีใหม่ให้กับประชาชนนะคะว่ายะลาเองในภาพวาดของคนทั่วไปเป็นเมืองใต้สุดแดนสยามเป็นเมืองงามชายแดนค่ะเป็นเมืองพหุวัฒนธรรมที่มีผังเมืองที่สวยที่สุดในประเทศแต่ยะลาในภาพวาดของผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานั้นนอกจากจะเป็นเมืองงามชายแดนแล้วยังเป็นเมืองที่มีความหลากหลายในมิติต่างๆไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายทางวัฒนธรรมความหลากหลายทางด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมความหลากหลายในด้านของวิถีชีวิตและผู้คนหรืออาจจะพูดรวมได้ว่ายะลาดินดีน้ำดีคนดีค่ะดังนั้นการพัฒนาเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงให้ความสำคัญกับการพัฒนาในทุกมิติอย่างสมบูรณ์สมดุลนะคะทั้งมิติเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมเพื่อส่งเสริมให้ความหลากหลายที่น่าสนใจเหล่านั้นได้ปรากฏแล้วก็เติมเต็มในภาพวาดของคนทั่วไปเป็นแม่เหล็กในการดึงดูดความสนใจของผู้คนที่จะเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดยะลาให้มากขึ้นและในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะคะท่านเองก็มีการอำนวยอวยชัยค่ะให้พี่น้องชาวจังหวัดยะลาประสบแต่ความสุขเกษมสำราญสมบูรณ์พูนผลสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยและสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาตั้งใจทุกประการและขอเชิญชวนให้ชาวยะลาทุกคนนะคะเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาจังหวัดยะลาไปด้วยกันค่ะ
นอกจากนี้ครับที่วัดพุทธาธิวาสพระอารามหลวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลานายจรัญจันทิพย์รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตงครับพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการทหารตำรวจนักเรียนนักศึกษาพ่อค้าประชาชนได้ร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลทั่วไทยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ และเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตให้กับตนเองและครอบครัว โดยมีพระสุนทรวิสุทธานุวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพุทธาธิวาสนะครับ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และก็นำสวดมนต์ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าในพื้นที่ของอำเภอเบตงนะครับ คุณผู้ชมครับมีภาครัฐภาคเอกชนก็ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมขึ้นนะครับ และที่สำคัญก็เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้มีการลดละอบายมุขนะครับก่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวรวมถึงสังคมและก็ประเทศชาติด้วยครับ
นางนิสากรวิสิตสรอาจผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงก็ได้เป็นประธานในโครงการสวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลทั่วไทยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวดมนต์ห่มเมืองพัทลุงค่ะเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษาครบ หก รอบ โดยมีนางอภิญญาสุวรรณวัฒนธรรมจังหวัดพัทลุง นายธานินทองขโชคประชาสัมพันธ์จังหวัดพัทลุง หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้อย่างพร้อมเพรียงที่บริเวณศาลาจตุรมุขนะคะ หน้าศาลากลางจังหวัดพัทลุง เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่พุทธศาสนิกชนทั่วทั้งประเทศไทย พร้อมทั้งจัดการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยเพื่อให้ประชาชนได้ร่วมกันสวดมนต์ข้ามปีค่ะ